ในยุค digitaleconomy เมื่อทุกอณูของเศรษฐกิจดิจิทัลขับเคลื่อนด้วย AI และ automation การใช้พลังงานจึงมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นเป็นทวีคูณ อนาคตโลกจะเป็นอย่างไร เมื่อมนุษย์กลัว AI แย่งงานมากกว่าวิกฤตพลังงานที่สูญเสียไป ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราต้องตระหนักถึงการใช้พลังงานสะอาด และการนำเทคโนโลยีมาช่วยลดการสูญเสียของพลังงาน
ใน World Economic Forum นะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมกราเนี้ยอันนี้เป็นหัวข้อ ห้า เรื่องใหญ่นะครับที่เขาตั้งเอาไว้เขา survey จากทั่วโลกแล้วมองว่าความท้าทายของโลกเนี่ยถ้าดูออกไปในปี สองพันยี่สิบห้า และ Beyond เนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งแน่นอนครับก็คือเรื่องของ Digital Economy นะครับซึ่งมัน disrupt แล้วก็ transforming นะครับอยู่ตลอดเวลา ใครที่ปรับตัวไม่ทันนะครับระบบเศรษฐกิจก็ถึงขั้นถดถอย บริษัทที่ปรับตัวไม่ทันก็ปิดตัวลงเป็นต้นนะครับ อันที่สองก็คือเทคโนโลยีการขับเคลื่อนของเทคโนโลยี ซึ่งมีเงื่อนไขของการเติบโตของการใช้พลังงาน และพลังงานนั้นก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่อง climate change ก็คือต้องเป็นพลังงานสะอาด ยิ่งเราบอกว่า digital economy เท่าไหร่ ยิ่งใช้ไฟฟ้ามากขึ้นเท่านั้น แล้วกำลังทวีคูณ เพราะว่าทุกๆอณูของระบบเศรษฐกิจ รวมทั้งบริษัทที่พวกเราทำกันอยู่เนี่ยก็กำลัง digitalize กำลังเข้าสู่ automation กำลังเข้าสู่ระบบ AI ทุกหน่วยงานในองค์กร และยิ่งใช้พลังงานมากขึ้น ลองจินตนาการว่าถ้าทุกคนมี personal AI ถ้าทุกบ้านมีหุ่นยนต์ ทุกโรงงานมีหุ่นยนต์ แล้วเราจะใช้ไฟกันอีกขนาดไหนครับ แน่นอนนะครับ เราก็ตั้งคำถามว่าแล้วมนุษยชาติล่ะ แล้วคนล่ะ แล้วแรงงานล่ะนะครับ ก็เป็นเรื่องที่จะตามมา เป็น wave ที่จะต้องตามมาแน่นอนว่า แล้วคนก็จะมีอาชีพใหม่ หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลซึ่งกันและกัน ผมจะขอยืนยันตรงนี้ก่อนว่า AI หรือ robot เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะทดแทนมนุษย์ได้จริงๆนะครับ เพราะเอาจริงๆเนี่ยก็คือมันไม่ได้มีเลือดเนื้อเหมือนมนุษย์ ไม่ได้มีสุขทุกข์เหมือนมนุษย์ เพราะฉะนั้นมนุษย์คือผู้ที่จะดูแลมนุษย์ได้ดีที่สุดอยู่ดี เพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเนี่ยมี well-being หรือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เมื่อโลกขับเคลื่อนเข้าสู่ decarbonization หรือการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ พลังงานสะอาดกลายเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนโลกไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน นอกเหนือจากพลังงานน้ำ พลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์แล้ว พลังงานไฮโดรเจนก็ถูกนำมาใช้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นในยุโรปและจีน ได้ใช้พลังงานไฮโดรเจนเป็น powerhouse นอกจากนี้ยังมีพลังงานทางเลือกที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากคือพลังงานนิวเคลียร์
เราจะเห็นว่า กลุ่มประเทศที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก ก็คือยุโรปนั่นเอง แม้ว่าเยอรมันจะต่อต้านเรื่องนี้มาก แต่รวมๆแล้วยุโรปใช้มากที่สุด ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกา แล้วก็ตามมาด้วยจีนนะครับ ซึ่งจีนก็อยู่ในภาวะที่กำลังจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลง เพราะว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการใช้พลังงานของจีนเนี่ย มาจากโคลนะครับ ถ้าเราดูอีกขั้วหนึ่งเลย อีกสุดขั้วหนึ่งเลยนะครับ อย่างเช่นกรณีลาว ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเรานี่เอง ลาวเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจากพลังงานน้ำครับ เป็นเรื่องที่เราต้องคิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นพลังงานสะอาด เดิมอดีตเนี่ยเรามองว่าการสร้างเขื่อนอาจจะทำลายธรรมชาติบางส่วน แต่เราก็ต้องพูดว่าต้นไม้ป่าเขา ความแห้งแล้ง ไฟไหม้ การบุกรุก land use ต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้ตัวป่าเนี่ยต้นน้ำหดตัวลงไปเรื่อยๆ การบริหารน้ำและการบริหารพลังงาน เพื่อทำให้ระบบเศรษฐกิจมีต้นทุนที่ต่ำลง ควบคุมได้ไม่ใช่นำเข้าตลอดเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่เราต้องน่าคิดว่าเอ๊ะเราควรจะนำกลับมาทบทวนไหม มันจะกลายจะกลับกลายเป็นว่าเขื่อนที่เคยถูกมองว่ามันทำลายระบบนิเวศเนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่กอบกู้ระบบนิเวศของระดับประเทศและระดับโลก